ย้อนวาหาเจ้าแหกที่ให้แสดงจังใดที่ไอ้สนไปหานอไม่ก็พ่อด้ใกล้ใดทางเจ้าบ่มีไฟท้องน้าบ่รอแต่หากกลายคนเจ้าบ่มีทางไปไปหานอไม่น้ำไอแน่เดิมคำแทนเพราเอกอังขัดมาเนี่ยจังเพราะขัดคอนเพราะเราดีขึ้นใช่ต้องเพลงนี้มันมันเอ๊ะเอ๊ะ

ก็ย้อนว่าหากเจ้าแห่งสี่ให้สแสดงจังใดที่ไอ้สุนไปหาหนอยไม่ก็พ่อในใกล้ใดเจ้าบ่มีภัยท้อนาบ่รอแต่ฮักลไร้คนเจ้าบม่าาบมีทางไปไปหาหนอยไม่น้ำไอแน่ื้อคำแทง

อะไรบ้านไหนเตี้ยอย่างที่พ่อบอกอะไรเนี้ที่พ่อบอกให้ไม่บ้านไหนครับถึมีบ้าพ่อบ้านเดิมเลยรงข้าวสาวเลยบอกทรงข้าวสาวเลยบอกพ่อไม่ทิ้งส่งข้าวสาเลยเดี๋ยวไป้หนบอกครับไม่ได้อายหรอกเอ้หลวคอนเสร์ตสิรองเลยหรือปล่รองพิงนียังไหหาพิงมดเดออกคอนเสื์อหาพิงมดลมพัดตึง นี่ยกับเพื่อนที่ได้ลองในในละครซาบูกับอันปีจนปุนเออปีจนปุ่นไปอีปุ่เพ่งนีลองยากอยู่อืมตรงฮาร์เตอร์พอได้ละครมลองเพื่อนี้เลยเมนลองเพื่นี้แอนเชอรเดินเข้ามาก็ทำมีใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะกินกินเธอไปทั้งตัวทธอไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไรอ่ะไม่ห่ต้องให้มันขึ้นดังเลยเราต้องทำมันเลยเธอไม่ได้รวยเหมือนใคร จะไม่ได้มีเหมือนใครเรอแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันน้ำมันก็มีแต่รักจริงไปนี่สูงเลยบอกให้เลยทั้งหน้าตาไม่ดีเอาหน้าตากันนะงหน้าตาฮัลโหลคุเได้ดังฟงเลยสิบอกให้ชี้หยอดเลยมั้งหน้าตาไม่ดีังหน้าตาไม่ดี แต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้ไม่มีแค่เธอเท่านั้นโปรดจะจริงหว่างั้นหัวใจฉันจะจนปีปนตะตะเตะตะตะเตะเตะ,ตะาผูเตเดียวไปเ้ีเยวกับเตะเตะเ กู้สาวไปใส่บ่หูคนโสดคงบอ่อเข้าใจแต่ดั้นอย่างงี้เดี๋ยวกับไอ้สุขหลังใส่ชักบาดในน่าลามเม้นว่า <c oughs> คนที่เป็นเนื้อคู่อีลีตอนนี้เพิ่นอยู่ใส่่มเทพบอกผีสุขใส่กันคือจังไก่ตีโลดได้บ่ อยากมีคนเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบูไปใส่กระใสเสืยคู่บอกเพิ่นในหูแนท้อขกันเพื่นก็นเงาคือกันสังกิดเพิ่นแน่ได้บอกให้เพิ่นมาพูดหน้าวอว่าโอ้ว่าโอละนอคันสั้นเท่าจะได้พ่อกันบอสโสดกระดอกะดี ีส่งกําลังใจเดี๋ยวยังประกาศสิไปนั่งอ่านคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์เด้อขอบคุณกําลังใจขอบคุณออนไลน์ทุกบาทชุวตากับทีส่งให้ดวงให้เต้าครับเดี๋ยวพอกันไหมครับวันนี้ครับสวันศุกร์